ครับกราบสวัสดี FC ที่ติดตามทางช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้แอดมินก็สิพา ออกมาเมืองสวนแอดมินครับนอกเหนือจากการ ขายงัวควายแล้วแอดมินก็เป็นคน ชื่นชอบใน ผลงานทางด้านการเกษตรนะครับพี่น้องครับเฮ็ดเกษตรผสมผสาน สวัสดี FC ครับหอยซี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ สวัสดี FC ครับหอยยุครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีดีครับ สวัสดีครับอ้าวหอยเชอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ภรรยาสวัสดี FC นะ สวัสดีจ้านี่ครับลูกกับเมียผมครับพี่น้องครับ กำลังพากันออกมาล้อมรั้ว โครงการกสีนี่ครับพี่น้องครับ ดันดินเข้ามาให้มันได้ ประมาณเม็ดหนึ่งแล้วก็สีปลูกก็ไม่ตามคันหน้าครับพี่น้องครับ นี่ครับ เนื่องด้วย สาเหตุนี้ มันเห็นหน้าไม่ค่อยได้เข้าไปไหนครับก็สิปลูกก็ไม้กับปลูกหญ้าครับงานนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพามาเมือง ที่ผมปลูกไว้ ทั้งไม้ยูคาทั้งไม้ยุงทั้งไม้ดูไม้แดงครับพี่น้องครับปลูกผสมผสานไป ครับ นี่ก็ง่ายแล้วเดี๋ยวก็จะได้ตัดขายเราไม้ยูคาไม้ยูคาก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับมันได้ขายไว้ครับ ส่วนไม้ ยุ่งก็จะเป็นรุ่นลูกผมแหละครับยังจะได้ขาย นี่ครับทั้งสวนก็ ต้นยุ่งหลายครับต้นยูคาหลายครับพี่น้องครับนี่ครับที่ปลูกไว้ที่ลงไว้ครับพี่น้อง อันนี้นะจะเป็น ต้นจานครับมันหายากก็ได้ปลูกอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้องครับ ส่วนมูนี่เป็นต้นยุ่งนี่ครับเขาเรียกคันนาทองคำนะครับพี่น้องครับ เขาสามารถเปลี่ยนแปลง ไม้มูนี่เป็นเงินตาได้ครับพี่น้องครับ โกยูคากับข้าวเดียวครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาตัดขายเองนี่ก็ ถือว่าได้ดีเลยครับพี่น้องครับ ตัดขายเล่นๆไปเรื่อยๆครับนี่ครับ คันนาทองคำผม นี่มึงตัวอย่างครับพี่น้องครับ ที่ว่าได้ผลเลยครับพี่น้องครับได้ผล การปลูกกองไม้กะ ถือว่าดีครับพี่น้องก็ดีอยู่เด้นี่ต้นดูต้นแดง ง่ายซ่าครับพี่น้องครับ ดินก็บ่ค่อยดีปานใดมันเป็นดินทรายหิหมองครับพี่น้องครับสองข้างหน้าปลูกไว้2 ปีนี้เลยครับยังซ้ำนี่ทั้งงัวกินน้ำหรอครับพี่น้องครับ นี่ต้นยูคา ส่วน งานนี้สิเหลือไปเฮ็ดเขางานหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าฝนดีถ้าฝนบ่ดีก็ดีไถบ้านหญ้ากันแหละครับพี่น้องครับ ต้องเมืองสภาพ ก่อนครับพี่น้องครับ ส่วนงานนี้ปลูกหญ้าครับครับที่ ให้รถไถอยู่บ้านเพิ่นมาดันออกมาประมาณเม็ด2 เม็ดครับพี่น้องครับ ปลูกสองข้างไว้ว่าเป็นโมเดลให้มัน รถแล่นอ้อมได้เลยครับในสวนนี่ครับพี่น้องครับปลูกครับสวนขึ้นไปพุ่น มันชัดๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดชื่นชอบแนวทางทางการเกษตรผมก็ว่าถ้าพื้นที่แห้งแล้งนี่ ปลูกกกยูคาดีที่สุดครับพี่น้องครับ ดีหม่องใดหม่องว่า ตอนแรก ประมาณ3 ปีนี่ก็ได้ตัดขายแล้วครับบัดนี้ ต่อไปก็ไร2 ปีแล้วครับบัดนี้ ปลูกทีเดียวตัดขายอยู่เป็น20-30 ปีนี่ครับพี่น้องครับถ้ารักษาดีครับพี่น้องครับถ้าไฟว่าใหม่ นี่ครับผมเฮ็ดไว้ทั้งนี้ผมก็ปลูกครับ นี่ครับ ปลูกอ้อมมาเลย นี่ก็ได้ล้อมบ่ให้งัวออกไปกิน เวลาเอางัวมาปล่อย บ่ให้งัวออกไปกินพืชผลทางการเกษตรของพื้นไหมครับพี่น้องครับ คือว่าให้มันอยู่ต่อ ในรั้วของเจ้าของครับพี่น้องครับสิบ่ได้มี ปัญหากับคนรอบข้างครับพี่น้องครับอยู่นำกัน ด้วยความโอบอ้อมอารีครับอยู่นำกันด้วยความเห็นใจกันครับ ที่ว่าเพิ่น เฮ็ดพืชผลทางการเกษตรเพิ่นก็หวังผลหวังหน่วยก็คือยังเฮาปลูกก็ไม่เนี่ยครับ ก็หวังขายกันครับพี่น้องครับ นี่ครับรถแรกผมมีอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณ 500 ต้นครับพี่น้องครับ ผมบ่คิดหยังหลายครับพี่น้องครับ ผมคิดว่า3 ปี 4 ปีนี่ มันต้องได้ต้นเลยแต่บ่ต่ำก็ เอาตีแบบง่ายๆครับบ่ต่ำก็ต้นละ50 บาทแล้วครับพี่น้องครับ ถึง100นี่ต้องได้แท้ต้นหนึ่งต่อต้นเลยครับพี่น้องครับ ถ้ามีอยู่1,000 ต้นนี่ มันต้องได้เงิน50,000แท้แล้วครับ3 ปีนี่ก็ มันต้องได้ครับพี่น้อง อันนี้เว้ากันตามหลักความเป็นจริงครับพี่น้องตีบ่หลายเลยครับตีต้นละ50 บาทครับย่ามตัดขายครับพี่น้องครับหักทุกอย่างเลยไหมครับพี่น้องครับให้มันเหลือต้นละ50 บาท ในระยะเวลาต่อเรียก3 ปีนี่ ผมคิดว่ามันต้องได้นะต้นหนึ่งสิบ่หนักพอ50 โลบ่ครับโล ละบาทจังสี่ครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็ลองเอาไอเดียผมไปเฮ็ดเมืองครับพี่น้องครับ พื้นที่ ที่บ่มีน้ำหรือว่า คันนามันโล่ง อยากมีรายได้เสริมครับบ่มีผลหยังกับการปลูกเขาหรอกครับ พี่น้องครับ ผมเห็นมาคักหรอกครับหน้าครับมีกกยูคาหลายเขาก็ง่ามมือเอาครับพี่น้องครับ
พี่ชวนค่ะ
ลูกชายกำลัง ถมอยู่ นี่ครับก็เอาลูกๆเมียๆนี่แหละออกมาเฮ็ดซอยครับพี่น้อง ต่อไปก็สิหมู่ลูกชายแหละเป็นผู้ตัดขาย
อ่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณค่าก่อนเอาขอบคุณค่า ขอบคุณค่า
ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวครับพี่น้อง สาวที่ชื่นชอบหมอลำ ครับจบไปสักนี้นะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปสับ